สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง บ้านพักหมอลำใจเกินร้อยครับ อ่าหนึ่งร้อยสิบเอ็ดหมู่ที่สองบ้านโนนสะแบงตำบลขามเรียนอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคาม วันนี้บานนท์สิพามาเบิงกิจกรรม อ่าช่วงเช้าของน้องๆนะครับว่า เป็นจังใดแบบใดนะครับหลังจากที่น้องๆกินข้าวนะครับอยู่ฟังพุ่นนะครับอยู่ทั้งแซบนัวครัวใจเกินร้อยเรียบร้อยแล้ว น้องๆก็สิข้ามฟังนะครับพร้อมกันนะครับ ที่จุด รวมพลนะครับเช็คซื้อแล้วก็จะได้ ทำการซ้อมนะครับในแต่ละวัน อันแฟนคลับที่เขามาแล้วแม่ๆที่เขามาแล้วนะครับกดสติกเกอร์ก่อนนะครับ กดรูปหัวใจสักก้อนนะครับเพื่อเปิดการมองเห็นของ เฟซบุ๊กนะครับมนุษย์กระจังสีเห็นคอมเมนต์นะครับสวัสดีแม่เคนใจครับ แม่คนใจครับแม่สุภาพกดรูปหัวใจก็ได้แม่นะครับ Facebook ก็จะจะจังได้เปิดการมองเห็นนะครับ มื้อนี้มันบรรยากาศมันครึ้มแม่แม่บรรยากาศมันครึ้มนะครับ บรรยากาศมันครึ้มฟ้าครึ้มฝน แต่เมื่อคืนนี้ฝนก็ตกนะครับแต่ช่วงเช้ามามันครึ้มอากาศเย็นครับมนุษย์เสียงเปลี่ยนเลย สวัสดีแม่วันธนาครับแม่วาสนานะครับแม่สมจิตครับสวัสดีพี่น้องป้องปายสุภูสุคนครับ นี่บรรยากาศของน้องๆ สวัสดีแม่ปริศนาคำพักดีครับน้องๆก็สิพูดยางมาแต่ทั้งบนพี่น้อง นะครับ อาการกินข้าวก็จะสองโมงเช้าครับ บางเทื่อกันแล้วไว้ก็เจ็ดโมงเช้าก็คือหลังจากเจ็ดโมงเลยก็คือสามารถ มาทานมากินข้าวได้ สวัสดีแม่ลุงนภาสมยาครับแม่ปราณีครับแม่สมพรแม่มะนาวครับเมื่อนี้เห็นว่ามีพี่น้องทั้งอุบลมายามเด้อพี่น้อง พี่น้องทั้งอุบลราชธานีเปิ่นมายาม สวัสดีแม่แดงผลไม้นะครับสบายดีฟังซ้ายครับ สวัสดีบานนท์สวัสดีครับภาพบรรยากาศน้องๆนะครับ น้องๆก็สิออกมาร่วมกันก่อนตอนเช้านี่ก็คือสีร่วมเบิดทั้งทั้งผู้หญิงและก็ทั้งผู้ชายนะครับ ก็จะมารวมตัวกันเพื่อที่ห้ามไปนี่
รวม รวมนะคะ
อาบตัวนี้ละอาบแล้วอาบแล้ว
เอาละตี <laughs> เอาบอก
รวมค่ะ
น้องสวัสดีบานน ไม่ได้เจอกันนานเลยแม่แม่สุชินเปียมอรุณ สวัสดีตาเล็กครับ สวัสดีแม่สาครครับสวัสดีลูกนนท์บนว่าแม่นิดกมลเบ่าภูเวียง สวัสดีแม่อารุณครับ หน้าบ้านเนี่ย ยังประทันตื่นนอน นะครับเมแตน ว่าอายมาหอดตอนตีสี่ แต่หอดประกาศไปนอนเลย นะครับเดี๋ยวจักหน่อย ช่วงสายๆเดี๋ยวอายก็ตื่นครับ อยู่นี่ก็สิเห็นกิจกรรมในบ้านพักผ่านทั้งเพจคณะนะครับ มึงถือไว้เบิดหนึ่งดู ทีนี้คืออ่านคอมเมนต์พี่น้องพร้อม สวัสดีแม่สุเทพครับ
สวัสดีครับ สวัสดีแม่ทองมาศรีมาลีนะครับ อันนี้คือบรรยากาศยามเช้าครับพี่มิยา
สวย
สวย
ที่สุดรู้สึกว่าความสวยของตัวเองก็คือ ไม่มีใครสวยเท่าแล้ว
บาท <laughs> เอา นี่คือบรรยากาศนะครับ ลบนี้ไปใช่ อาการเป็นยังไง สวัสดี สวัสดีครับสวัสดีแม่แม่ทุกคนนะครับ บรรยากาศยาม เช้าๆ
พี่วีตื่นแล้วพี่วีออกมาแล้วพี่น้อง บอสน่าจะตื่นแล้วว่าน่าเป็นผู้เป็นคนที่ตื่นเช้า น่าจะตื่นแล้วล่ะ สวัสดีแม่สุนีรัตน์ครับ สวัสดีทุกคนนะครับบ้านพักหมอลำใจเกินร้อยครับแม่ประภาพรเล่าแดงครับล่าแดง แม่ฟ้าใสใจดีเพิ่นว่า แม่พิสมัยบัวหยาดด้วยนะครับ แม่หอมไกลครับ แม่ทองมาลีศรีลาลี แม่วันธนาแฟ้มปักโคนครับ บรรยากาศนะครับในช่วงเช้า นะครับหลังจากนอนกินนอนหลับแสบอีหลี สวัสดีแม่หอมไกลปานวิเศษครับแม่พิมพานะครับ แม่เขามาแล้วต้องกดสติกเกอร์นะครับรูปหัวใจหรือยกนิ้วโป้ก่อนนะครับเพื่อเปิดการมองเห็นของเฟซบุ๊ก
สวัสดีตอนเช้าค่ะ อากาศที่ อากาศดีวันนี้ นะคะ
แกงกะลีน เนม สัน โจ๊กเกอร์ โทนี่ แน็ก โอเล่ น็อต โน
สวัสดีแม่สง่าครับ
โน
มื้อนี้น้องๆ
ออยพิชบูรณ์
บางคนก็ไปนอนทางนอกเลยพี่น้องเพิ่งมากับมีน
ตีมิก บอสเมย์
นะครับเพราะว่า
ดินสอ เดอะเบิร์ด
น้องน้องๆแดนเซอร์เก่านี่สิไปนอนอยู่ทางนอกเซาห้องอยู่ทางนอก
เจ้าป้อง ลีโอ เบียร์
ตกใจเจ้าของติ
กาฟิล นุคุณ